สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม ลืมชื่อ เกมลืมชื่อหายคนไม่ใช่เกมนั้นนะนี่ชื่อผมข้างบน นี่ UID อะไรเนี่ยบอกหมด ไปเริ่มกันเลยฮะท่านผู้ชมไปการต่อสู้ โอเคเข้าแล้วเจ้า ฮะ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่หุ่นยนต์กระจอกกระจอกผมเล่นเก่งมาก ยิงกระสุนทำไม ไม่ต้องสอนเคยเล่นไม่ต้องสอน ได้ก็สอนอยู่ดิ ยิงหุ่นจากระยะไกลบ้าไปแล้ว จัดการจัดการจัดการ ผู้ชมฮะจัดการเฮ้ย ถล่มเรียบร้อยหุ่น เพื่อนนำหน้าไปก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนอย่าลัดคิวเราสิ ท่านผู้ชมเริ่มไม่ได้เลยเลยยิงซ้ายไป โอ้ ผมต้องทำ ผมไม่รู้ว่าไหนเราเรียกไหนไม่รู้ว่ามีระยะใกล้เลยจ้า ทุกคนยิงมันยิงมันยิงมัน ไงพี่ดาคิดอยู่ โอ้โห ตายยากตายเย็นเหลือเกินโอ้โห ไม่ห้ามพูดเลยก็ไปไกล นี่แหละ จ้า โอ้โหแฮตคิว โอ้โหทุกคน
เป็นโกหกแสบ
โอเค เพิ่มรางวัลไม่เพิ่มหรอก เอาเท่านี้แหละ
เป้งคือ นี่อย่าพิเลยนะที่
เอาลงกี่พุนเหรอ ข้อเสนอพิเศษเหรอ
พูด
ไม่
ถึงเด็กที่
ไม่ได้เล่นนานก็จำอะไรไม่ค่อยได้แต่มันยังมี จำได้อยู่
แย่ ใหม่ นี่คนแมนลูกซองคนแมน
ผม ทุกคน กันอะไรที่ไอ้ของ ซื้อผมจะไม่ซื้อแต่ผมจะซื้อตัวนี้เลย นี่ฮะท่านผู้ชมผมซื้อหุ่นนี่เลย ซื้อหุ่นข้ามขั้น ความสำเร็จอะไรวะอ๋อ ไปเริ่มมาเลย ท่านผู้ชม หุ่นโหดไปเลย มา ไอ้กระจอกวิ่งนี่มันกระจอกจริงๆเลยตัวนี้ ให้มันใกล้กว่านี้ ฉันน่าจะมีวิ่งน่าจะดี ต้องยิงเราจากระยะไกลเลยเหรอ ยิงมันยิงมัน โอเค เอายิงมัน อยู่ในดงศัตรูฮะท่านผู้ชมอยู่ในดงศัตรู ตัว โหดู โหยิงหนักมากผมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนนี้พูดเป็นแล้ว มาค่ายิงเดี๋ยวนี้มาค่ายิงเดี๋ยวนี้ โอ้โห ระยะเผาขนเอ้าทำมาเหรอฆ่าเหรอทำฆ่าเหรอฮะ ยิงไป ชนะ ยิงเล่นแล้วมั้ง เกมดีขนาดนี้ไม่ต้อง ไม่ได้เอาโฆษณามาแล้วนะ โอเค ที่ลงเกมผม
เออ
ดูผมดี ไม่ได้อะ โอ้โห หล่อเท่ที่สุดเลย อัปเกรด อัปเกรดเพื่ออะไรไม่ต้องอัปเกรดอะไม่ต้องเร่งความเร็ว อ้าวสุดท้ายต้องเร่งความเร็วด้วย
ทำไมโคตรเก่ง
ดูของ
กัน
ซื้อปืนต่อ
ไม่พูดเลย
มา หาซื้อพวกปืนก่อน หาปืนไม่ได้ เดี๋ยวเรามาเกินเลยนะ นี่ซื้อได้ตรงนี้แหละ แกลลิง ทีนี้กัน ไปดีไปดี ผมจะซื้อปืน
ผมก่อน
แกลลิงให้เยอะไปเลย เนี่ยแกลลิง 3 กระบอก
ว้ามาแล้วอ่ะ
ติดกันเลยค่ะท่านผู้ชม
มา
ผมอัพได้ไม่อ่านฮะทุกคน
งาน ว่า
เดี๋ยวร้านค้าดิ โอ้แพงใช้ได้ <coughs> โอ้โหไอ นี่ทนเมื่อกี้ผมไอนะ ผมไอนะทุกคน โอ้โห มาเริ่มภารกิจก็ได้ มีระบบอะไรเนี่ย ปืนกลสาวกระบอกกันก็ต้องชนะได้ฮะ หุ่นในบรรดาหุ่นประมาณ 6ตัวนี้คือผมใหญ่ที่สุดเมื่อกี้นั่งนับอยู่ โอ้โหประสิทธิภาพ แกลลิง3กระบอกนี่มันร้ายแรงจริง แป๊บเดียวศัตรูโดนสยบเลย โหดเกิน ยึดป้อมยึดป้อมยึดป้อม โอ้โอ้ สวนเรา จะตามมันไป อย่าปล่อยให้มันหนี ถ้าถึงจะหมดเมื่อไหร่แล้วก็ จะโดนตัวโดนปีศาจ ไปเดี๋ยวห้อง เพื่อนเพื่อนเพื่อน นั่นแหละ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  รัวไปหน่อยปืน อืม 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 เออ ขอปิดแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ลาก่อน